คำถามสุดฮอตเลยค่ะ
อาจารย์พิงค์ว่าไง
เยอะมาก
นักศึกษาถามมาก็จะมีเรื่องมสธ14
อ่าได้
15ค่ะอยากจะถามท่านอธิการว่าความ
มสท 14
อืม
ชัดเจนตอนนี้เป็นยังไงเพราะบางทีเหมือนกับว่า
อืม
อ่า
นักศึกษาไม่ได้พูดคุยทางตรงกับเราไปฟังทางข่าวแล้วก็อาจจะตื่นตระหนกตกใจว่าเอ้ยจะได้สอบตั๋วทนายได้ไหมจะสอบ
เออ
อืม
อืม
เนได้ไหมนะคะก็วันนี้เราก็เปิดโอกาสได้ชี้แจงเลยนะคะ
โอ้สุดยอดนะคำถามที่
ครับเรียนเชิญได้ครับ
ค่ะ
ดีมากครับคำถามที่ดีมากนะครับนักศึกษามสธนะครับที่จบแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับที่ยังรออยู่นะครับ
อืม
ใจเย็นๆนะครับตอนนี้เราได้สภามาแล้ว
ค่ะ
อ่า
นะครับได้
ครับ
สภาเราได้มา3ท่านนะครับกระทรวงส่งมาแล้วนะครับ3ท่านนี้เราจะเปิดประชุมนะครับส่งมาวันนี้วันศุกร์ประชุมเลย
เอค่ะ อ๋อ
ครับ
นะครับ
รวดเร็วมากเลย
ศุกร์นี้เลย
รวดเร็วมาก
นะคะ
ครับอาจารย์
ศุกร์เช้านี้ประชุมเลย
โอ
ค่ะ
นะครับศุกร์นะครับ
้
นี่อัปเดตที่สุดเลยนะ
อ๋อ
นะ
ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับอัปเดตที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับทุกท่านจบแน่นอนนะครับวาระที่จะเข้าเป็นวาระแรกคือวาระพิจารณาในเรื่องของการสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาทุกท่านนะครับ
เออนะครับผม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่ไปสอบเนไปสอบนะครับตั๋วทนายความหรืออะไรนะครับที่ต้องการหรือเข้าอบรมอะไรนะครับท่านมารอรับวันจันทร์อังคารได้เลยนะครับตอนนี้เรานะครับให้ทางฝ่ายทะเบียนเตรียมไว้หมดละ
ก็คือในส่วนของมสท
นะครับ
ค่ะ
มสท 14 นะครับมา
14 นะครับ
ค่ะ
รับได้เลยนะครับ
นักศึกษามสท 14
วันจันทร์อังคารนี้น่าจะเสร็จนะครับเป็นอันดีได้ละ
ค่ะก็คือมาได้เลยที่มหาวิทยาลัยได้เลยนะคะสำนักทะเบียนเราเตรียมพร้อมแล้วนะคะอันนี้ก็
มาได้เลยที่มหาลัยครับขอได้เลยนะครับ ครับ
อืม
ช่วยฝากประชาสัมพันธ์กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะอันนี้เป็นคำพูดของท่าน
สัมพันธ์นี้เองนะคะ
อันนี้ข้อมู
อธิการเลยนะคะ
ครับนะฮะ
ลตรงข้อมูล
ใช่
ครับ
ใช่
ถูกต้องแน่นอน
ค่ะเอามายืนยันได้เลยนะ
จากปากของท่านอธิการ
อย่า
คะ
และประธานสาขานิติศาสตร์
ไปฟัง นะครับที่อื่นนะ
เออ
ใช่
ต้องวันนี้
เพราะตอน
ค่ะ
แล้วล่ะ
นี้มันอาจจะมีการพูดถึงกันในวงกว้างนะครับ
อ่า
ใช่
แต่วันนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
ทางผู้บริหารก็คือท่านอาจารย์พานะครับ
อืม
ค่ะ
ก็มายืนยันกับตัวเอง
มาตอบด้วยตัว
อืม
เลยว่า
ใช่ค่ะ
เอง
นะครับ
จริง
จะไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยว
อืม
ใช่ค่ะ
กับเรื่องของการรับรองวุฒิเพื่อจะเอาไปสมัครเรียนต่อ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะในระดับเนติบัณฑิตนะครับหรือแม้แต่ในของสภาทนายความเอง
อืม
ใช่
สบายความ
จริงๆสภาทนายความเขาก็ยืดหยุ่นใช่เราใช่ไหมครับอาจารย์
ยืดหยุ่นเรียบร้อยนะครับเราทำหนังสือถึงสภาทนายความนะครับส่วนงานที่เกี่ยวข้องที่นักศึกษาทำเรื่องมานะครับเราแจ้งนะครับทั้งส่วนราชการก็ดีทางสภาทางเนอะไรก็ดีนะครับไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่านักศึกษาสบายใจได้นะครับเพราะว่าเราประชุมกันวันศุกร์ที่จะถึงเช้านะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงว่าเข้าใจว่าช่วงบ่ายๆก็น่าจะเสร็จละนะ
ครับ
ครับ
ครับเพราะเอกสารทั้งหมดเตรียมไว้หมดละ
อืม
สำหรับนักศึกษานะครับเพียงแต่
อืม
ค่ะ
กรอกเอกสารวันที่นะครับแค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นก็เรียบร้อยดี
อืม ดีจังเลย
นะครับนักศึกษา
ใช่
อืม
มารอรับได้เลยในวันจันทร์
ค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเราพวกเราไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ
จันทร์อังคารวันศุกร์ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องกราบขอบคุณมากเลยค่ะ
สบายใจได้
ค่ะ
นะครับสบายใจได้
นักศึกษาก็บอกว่าขอบคุณครับท่านอาจารย์ดีต่อใจ
อ่า
ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะ
แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณมากเลยรับข่าวเป็นข่าวดีมากๆค่ะเป็นข้อมูลที่ยืนยันได้
ใช่ค่ะใครที่นอนไม่หลับกระสอบกระส่ายมาหลายวันวันนี้ก็
สบายใจขึ้นเนาะ
สบายใจแล้วนะครับ
สบายใจแล้วนะคะ